สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาพบกับโบอีกแล้วนะคะ วันนี้โบมีเมนูมานำเสนอ อันนี้เป็นหอยนานะคะเพื่อนๆเห็นไหมอะ เห็นไหมคะ มืดหน่อยปะ อันนี้เป็นหอยนานะคะเพื่อนๆมันอาจจะตัวเล็กหน่อยมันไม่มีตัวใหญ่มันมีตัวขนาดเท่านี้ค่ะ นานๆทีได้กิน ผักข้างเคียงของโบก็ กวางตุ้งนะคะแล้วก็แตง แล้วก็ มียำเล็บมือนางด้วยนะคะเพื่อนๆ ผัดเผ็ดปลาดุก เอาข้าวสวยร้อนๆค่ะมาค่ะเพื่อนๆมากินข้าวกับโบนะคะ แสงเริ่มแล้วค่ะ เริ่มไม่มีแสงละ ฝนมันจะตกค่ะเพื่อนๆ โอ้ย ไม่ออกเลย อืม นานๆทีได้กินอร่อยอ่ะ อร่อยอร่อย อันนี้ฝนจะตกนะคะเพื่อนๆมันครึ้มมาแล้ว โบยไม่ได้ปิดไอ้นี่เลยหลังห้องเลย ดูดิมันไม่ออกเลยอ่ะ ตูดมันไม่ออก อร่อยค่ะอร่อยมาก มาเอาไซส์นี้ น่ะ เอาไซส์นี้แหละ มันไม่มีตัวใหญ่นะคะมันมีตัวขนาดเท่านี้ไม่มีตัวใหญ่จริงๆ ในตลาด โอ้โหอันนี้มากเลยอะเพื่อนๆ อันนี้ไม่ออกเลยอะ เหนียวมากเลยดูดิ แต่หอยนาเป็นอะไรที่อร่อยมากนะคะหวานด้วย เนี่ย ตักราดเลยจ้า ช้อนกินข้าว <laughs> นี่ค่ะ อืม อร่อยมากค่ะนานๆทีได้กินครั้งหนึ่ง อันนี้ยำเล็บมือนางนะคะ อืม หน้าโบเริ่มมืดแล้ว อืม มันเหมือนแบบ โบไม่แน่ใจว่ามัน ไม่ค่อยสุกดีหรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะว่ามันดึงยากมากเลย ต้องขอโทษด้วยครับโบต้องหาไฟ <laughs> มันไม่มีไฟค่ะเพื่อนๆ มืดไหมคะเพื่อน อืมออกแล้ว ออกแล้วค่ะ ผักบังหน้าบอก เดี๋ยวโบแกะใส่อันนี้ก่อน รอบเดียวเลย แต่ว่ามันไม่ค่อยไอ้นี่นะอุ้ยไม้โบไอ้นี่ละ เหมือนมันไม่เนี่ยเพื่อนๆ เหมือนแบบมันไม่ค่อยสุกดีอ่ะ น้องก็เลยไม่หลุด แต่หอยนาเป็นอะไรที่อร่อยมากนะคะ อร่อยจริง ถ้ามืดก็อย่าว่ากันนะคะเพื่อนๆ ต้องขอโทษขออภัยจริงๆ อืม อันนี้ผัดเผ็ดปลาดุกค่ะ มันมะเขือ